ทีนี้ทำอย่างไรจะปล่อยวางวางเฉยในสังขารเสียได้นี่แหละที่เรามานั่งสมาธิอยู่เนี่ยเราจะมานั่งเพื่อจะปล่อยวางวางเฉยในสังขารกายสังขารมันเจ็บมันปวดโอ้ยขี้ข้านเด้วางเฉยในสังขารม,ม,มึงปวดกระร้างหัวมึงควบคุมลมหายใจไปเมื่อลมหายใจรำงับกายก็รำงับด้วยหยุดเจ็บหยุดปวด เป็นสมาธิเมื่อเป็นสมาธิแล้วสังขารใหม่จะขึ้นมาอีกนะจิตตสังขารจะปุุงเป็นปุญญาภิสังขารนั่นๆสังขารมีสามสังขารกายสังขารวจีสังขารมโนสังขารสังแปลว่าพร้อมกระคระไปลว่กกระทำกระทำพร้อมกันกายสังขารนั้นอาศัยลมหายใจเข้าหายใจออกนี่ปรุงมันอยู่ ถ้าเบิดถทาบวหันจะเข้าหันจะออกกายสังขารอยู่ได้บ่ของอญาหามไปถิมท่านจึงเรียกว่ากายยัญยตราหังพิกเวเอตังวัามิอัสาสปัสสาสังภิกษุทั้งหลายกายอันหนึ่งในกายทั้งหลายเรากล่าวว่าลมหายใจเข้าหายใจออกนี้เลยลมหายใจเข้าหายใจออกนี้แหละคือกายสังขารตัวสําคัญที่สุด ถ้าสามารถทำลมหายใจให้ละเอียดละเอียดละเอียดสงบจนลมไม่มีเลยกายสังขารก็หยุดปวดสงบเห็นบางคนนอนหลับสังเกตบางคนนอนหลับที่เล่าหันใจนี่ะไรกายลำงับจิตสังขารลำงับกายลำงับลมหันใจก็ค่อยๆคนนอนหลับสอดสอดบอหันใจกับโศกกระชาก เป็นไวแต่วผู้ใดนอนโกนมันมีแนวตันข้อแล้วก็โกลกรอกคนโกยังบ่แล้วเดี๋ยวยังแกอีกเลยถ้านอนพวกพวกพวกไหนที่หายใจสะดวกกายสังขารลำงับนอนหลับลมหายใจเขาจะเรียบเข้าเรียบออกทีนี้ถ้านอนไม่หลับกายสังขารมันไม่สงบจิตสังขารมันฟุ้ง ผู้บ่าวผู้สาวคนนอนขึ้นหอดกันเด็กเด็กก็บ่หลับพอแมเข้าเจ้าคูจักข้าเจ้านอนอยู่ได้ยินเสียงลูกสาวหันใจแห้งว่าเสดนเด็กเด็กมาเป็นอย่างไรอีหล่ะวันเด็จว่าลูกสาวคนขึ้นหอดผู้บ่าวนอนบ่หลับพิกไปพิกมาเด็กเด็กวันเด็มันพบพ่วมสิตายเหล้วหันธรรมชาติมันบอก ไทยเฮ้าเนี่ยก็คือกันแต่คนนอนบหรับเดึกๆมากน,นอนบหรับไบเพิน่นปัะตัวถ้าอยากจะให้มันนอนหลับง่ายเห็นบาละเนี่ยผ้ามานั่งดูลมหายใจเนี่ยบ่เวเต็นนอหนานะัน่งอยู่กับรับหนางง,งงคนแง่พี้ยันเคบิบคนเป็นคนบ้านได้สอนซ้ำหนาวิธีนั่งรับนนหนาแมนผู้ใดบอกสมาเหตเป็นแทนนนั้น เมื่อฮอดบ้านบ่ามันสิไปบอกอ่างมูโอ้ยไปหัดนั่งลับนําอาจารย์สมภพพัชวาวาอาจารย์สมภพก็บ่ได้สอนจักเสื่อวิธีนั่งลับคอยมานั่งอยู่นี่คอยก็บ่ได้นั่งหลับงอเงีแง่ๆให้มึงเจ้าเบิ่งนั่งจะแข่งเบิ่งบ่เบิ่งซ้ำไปผิดผู้คนอยู่คือมะพร้าวล่นอยู่นี่ดีเพราะปฏิสิกี่ปีไป นั่นแนละมันละงับสังขารหูจักบอกกายสังขารมันระงับอันใดก็พระว่าได้ลออันขึ้นไปทั้งทึ่งวันนี้มันเป็นแต่ข้อหักตายหลายหรือว่าอาจารย์สมภพนสอนเนี่ยนั่นสมองก,การนั่งหลับต้องทําอย่างนี้นะเพื่อนวาอยู่บอกว่าท่านได้บอกจะควบก็มมาเป็นก่อนเถอโอ้ บ่ไรย,ยังก็ได้นั่งรับใน็ดีเราด้นี่ประวัติการวางเฉยในสังขารเสียได้ย่อมเป็นการดีนี่มาวางเฉยได้หลายเติบเลยด่อยู่ทางบ้านบ่ฮัด้เคยนั่งรับเป็นปานนี่จักเถอเว้ยเมื่อนี่หลุดว่างเฉยในสังขารก็ได้เวย้บยบ่ผ้านอนก็นั่งรับเอาก็ได้บานนี่ก็ย้อนนอนอีรีเห่งสุบวัลับไปกานีบ่บาทนี่นั่งกันยังรับ เมืองฮอดบ้านนี่สิหูเมือบ่อนอ้อลูกไห่มาหองอยู่ตะลางมันสิรับดีพออยู่นี่นั่งกันยังรับเว้ยนี่ทีนี้ชีวิตนี้ควรจะให้มันเป็นอย่างไรสูงสุดอปิเตสังนิโรธายะปฏิปฏิยาติซาทุกกาการปฏิบัติเพื่อดับสังขารเสียได้ยิ่งเป็นการดี ถ้าไม่ถึงขั้นอนาคามีนะดับสังขารไม่ได้หมดพระอนาคามีท่านดับสังขารระดับที่ภาษาทางวิชาการเรียกว่าสัญญาเวทยิตะนิโรธหรือบางทีเราเรียกง่ายๆว่านิโรธสมาบัติพระผู้ที่เจริญ สมาธิภาวนาบรรลุธรรมชั้นสูงระดับอนาคามีจะเป็นผู้สามารถดับสังขารทั้งสามได้กายสังขารลมหายใจเข้าหายใจออกดับเข้านิโรธไม่หายใจเจ็ดวันท่านอธิษฐานสูงสุดเจดวันดับวจีสังขารความคิดเอามาพูดภาษาวิชาการมาวิ ตกวิจาร์คือความคิดจะเอามาพูดมาปรุงเป็นคำพูดเนี่ยดับมโนสังขารสังขารฝ่ายตัวรู้ประกอบด้วยสัญญาและเวทนาสัญญาความสำคัญมั่นหมายจำได้ไม้รู้แดงดำทุ่มแหลมสุขทุกขต่างๆเหล่านี้พวกเวทนาพวกสัญญาดับ ผู้เข้านิโรธสมาบัติไม่มีร้อนไม่มีหนาวไม่มีเจ็บไม่มีปวดเอาไฟไปเผาก็ไม่รู้จักเจ็บเพราะฉะนั้นพระอริยะเจ้าระดับอนาคามีเมื่อท่านจะเข้าสู่นิโรธสมาบัติท่านจะไปหาที่ที่มันปลอดภัยกลัวคนจะไม่รู้เดี๋ยวเขาจะเอาไปเผาทิ้งหรือเขาอาจจะเข้าใจว่าคนตาย ท่านยังไปอยู่ในซอกเขาในลอมฟางหรือในที่อันปลอดภัยอธิษฐานจิตด้วยความที่มีความชำนาญมากในวะสีเจโตวะสีมีอำนาจในจิตจะเข้าท่านอธิษฐานท่านนั่งปพ้อปึ๊กทีเดียวเลยดับวจีสังขารดับไปก่อนความคิดที่จะเอามาปรุงคำพูดอย่างนู้นอย่างนี้หมดหมดความคิดก่อน อันดับสองมะกายสังขารดับตามหลังลมหายใจเข้าหายใจออกของผู้ที่เข้าสู่สัญญาเวทยิตานิโรธดับไปอันที่สามมาโนสังขารสัญญาเวทนาดับเหมือนคนตายผิดแต่ว่ามีไออุน่นเอามือไปคำดูยังอุ่ๆุๆอยู่ได้เจ็ดวัน ดินน้ำไฟลมที่ปรุงกันอยู่จะค่อยละเหยออกไม่มีเข้าไปถึงเจ็ดวันนี้จะเย็นมากท่านก็จะออกมาผู้ใดได้ทำบุญข้าวเม็ดเดียวผักเส้นเดียวได้บุญมากมากทันตาเห็นผู้ที่เข้านิโรธสมาบัติออกมานิโรธสมาบัตร,ออร,ตร,ระดับนี้เป็นอริยะสมาบัติ ลองพระนาคามีพวกเรามาโชว์กันว่าเข้านิโรธแกแข็งแก่แดนน้ำตาไหลน้ำปากน้ำลายน้ำมูกไหลออกมาแล้วเป็นเพอรเวอร์เพร์เวได้บาดเนี่ยบ่พ่อบาทขาดไปเธอละสลึงเธอละสองสลึงเขาเขาไปเรื่อยๆเป็นบาดสั่งบาดเนี่ยดีบุดีไปหาตัวมูเขานี่โรดไปนอนในโรงผลบาดนี่นอนไปนอนมากเขาคุกจ่อย ข่าวเขาวาน้าพุทโธคนนี้บ่าเขานิโรธชมาบัตปราสันเข้าลงเลยมันจะไปทําหลอกลวงกันไม่ได้นะเรื่องอย่างนี้บาปปังเกงกันก,กันเลยไปหาเหตุพวกเราไม่มีภูมิธรรมถึงนั้นท่านจะบอกว่าอปิเตสังนิโรธายะปฏิปฏิญาติสาธุกาอันหนึ่งการปฏิบัติเพื่อดับสังขารเสียได้ยิ่งเป็นการดีถ้าเข้าถึงระดับดับสังขารเสียแล้วก็ ปลอดภัยไม่มีโอกาสที่จะกลับคืนมาสู่โลกนี้อีกวัตัดสงสารจึงเรียกว่าอานาคามีอานาคามีแปลว่าผู้ไม่กลับมานั่นรีเทิร์นเนไม่กลับคืนมาสู่อารมณ์ของโลกถ้ายังไม่สามารถเป็นพระอ,อรหันต์เดี๋ยวนี้ตายปับ๊บจะไปอุบัติขึ้นอยู่ในพรมรโลกสุทธาวาทห้าอวิหาอัตปาสุทศีสุทสากนิฐาแล้วแต่อินทร์ีทั้งห้าอันใดอันหนึ่ง มันจะเข้มข้นกว่ากันจึงไปอยู่ในระดับห้าชั้นนี้ชั้นใดชั้นหนึ่งตามอินทรีย์ทั้งห้าที่มันเป็นตัวนำทีนี้พวกเรานี่มหัดปล่อยวางในสังขารเสียก่อนกายสังขารก็ดูลมควบคุมมันจนมันลำงับลงํลำงับลงยังดับไม่ได้แล้วก็มหัดปล่อยวางในมโนสังขารจิตสังขารคือความคิด นั่งอยู่นี่คึ้นอย่างเมื่อเด้ะมื่ออื่นนี่เมื่อสะบว่หืมหาเรื่องไปล่าอาจารย์มาเพิ่นมุ่นยุหันยุนี่บ่หนี่จิตสังขารมันปุุงเฮาก็บหูมันไปแหน่มึงมึงสิตัวกว่าไปนี่เพิ่นว่าปล่อยวางในในสังขารบ่เห็ดน้ำมันแห่มันขึ้นไปซื่อๆนี่เพิ่นทำมีโดดเด้เพิ่นจากไปเพิ่นขึ้นไหวมีแต่เรื่องดอก คันมาเพิ่นไม่ใัาบาดเนี่ยนั่งอยู่มันมายุซื่อๆนี่สังขารคือมันปุ่งทั้งจิตไปบอกเพิ่นว่าอีหน่อยสิออกลูกจูบ้านบ่หรือสิว่าใครหรือสิว่าหมอนัดผู้ขาเบิดยาบ่รอเป่าเ็งหน่อยก็ถือขันหาเวิรทนตัวบาดเนี่ผู้ขาบุญบ่มีบ่มีผูย้ยุงเฮือนล่าพอบาดมาได้สามือเมื่อสักก่อนปีนาชิมากล้วไป อผู้หังหนึงบานใ้ผู้ขาบอสบายไข่มาเถิงและ,ละหกักอยากมาคนประตัวได้นหน่อยๆก็เอาไปเถดไข่ก็ใเ้จัย่งนี้นบันในค่ำบังคีงบ่ไใดเนื้อคู่ค่ำบังคีงไม่ออกเป็นไข่คิงบ่อห่อนไผ่สีหูหอมปัวเจ้าเดชคนบ้าไม่เอา <laughs> ก็เลยจะบอกคนตัว ท่านเจ้าหนาวถือไข่ยาไล่ล่าผาหอมแม่ใหญ่เอ้ยขั้นไข่ขิงบ่ห่อนไผสิอหูหอมปัวเจ้าเด้ขันว่าพระบัตรนิสิตมาตัวว่าผมบ่สบายเพิ่นภาสิค่ำขิงเบิ้งบัดเนี่ยมึงดูขิงห่อนแต่บ่ค่ำเบิ้งหน้าผักพันเย็นจะจ่อยอยู่ไหนต้องตัวแนวใหม่บัดนี่จิตสังขารมันปุ่งต้องว่านหลับนิมนต์เขาไปสิต้องไปซะก่อนเปิดบัตรก่อ ี่แท่พะยำม่านหนวดหนีผ่านนางแต่เด็กโพดกินข้าวกับสวยสวยซบุเป็นโรกอามพาตายบวบาดนี่พะวะาสิบุเป็นโลกกระเพาะเสบะเหออพะวาเน่ากินกันนั่นได้กินเอาก็ดองวัวเสิได้กินว่าวจังสั่นจังสี่อยู่กือน้ำลายไหลเอืองเรเมื่อนาเวตักแต่เศร้าฝนตีโป่งพุ้งขึ้นมืออื่นพันเป็นมั่นศินธรนี่เขาต้อง้าวต้องเขาต้องเสียกองเสียกองเด้อ เดิกๆตื่นขึ้นมาตีกองเอิญข่าต้ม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 เสียกองเดึกผึ่งใส่ของหน้วยๆซับวัดสุดท้ายว่าเขานมบวชทำเพราะเด้เป็นมิจฉาบารยาย่างได้่อนอื่นไปนี้มันผาจิตสังขารมันปุ๋งยาสุไปเสื้อหัวมันหลายมันส้วนหนีนั่นฮัดปล่อยวาง ่นจึงบอกว่าการปล่อยวางในสังขารเสียได้ย่อมเป็นการดีเธอนี่ว่างได้สานี้คือเธอนาว่างอีกมึงคือตื้อต,ตืกูปไปนะมึงคือจากศีกศรีเจ้าคอยสิอยู่นีว่างไปว่างไปโดนข้งมันเก่งเลยบอกคือโดนบาดนี่พอคือพ่อบอกขืนหู้ขืนเศร้า เอวังสีคังเอวังตุวตังฉับพันทันทีทันได้พันวะเมื่อเธอเกิดความคิดขึ้นเสย,ยถาปิภิกเวภาวาปุริโซเหมือนบุรุษผู้มีกำลังชิวหักเคเคระบินดังสังยูหิตวาอปกสสิเลนะบมเมยยะเหมือนบุรุษผู้มีกำลังเอาลิ้นแต่ร่อมน้ำลายไว้ปลายลิ้นแล้วก็ทมทิ้งโดยไม่ยาก ถมความคิดถมสังขารออกไปจัง,สง,งจเสร็จนั่งตัวโลเสยแต่เว้ยอยู่จังเสร็จเป็นอย่างขันมันคิด่าอย่างเมื่อมืออื่นจังเสร็จท่มชิม <c oughs> เห็ดายๆคือท่มน้ำลายนี่พัดีบ้าโมเมนคอยาวได้พระพุทธเจ้าพระเวาชิวหัก เคเขระบินดังผลงานนั้นถามอาจารย์ประสิทธิ์่นเก่งกาข่อยชิวหาเนี่แปลว่าลินชิวหักเคเขระบินดังสังย่หิตวาเอาปลายลิน้นตะล่อมน้ำลายไว้ก้อนน้ำลายเขระแปลว่าน้ำลายบินดะแไปะว่าก้อนตะล่อมน้ำลายไว้ในปลายลิน้นมันเป็นก้อน อปัสสิเลนะวัมเมยะทมทิ้งโดยไม่ยากฉันนั่นเป็นว่าทิมจังสิคึดอีกยังขึ้นมาจังสิอันนี้เราคึดนหล่อ้อยอิงดูเราขึ้จังหวัดสิคกสิเมอัลโกดออยากเศร้าเด้กับเสียดายหินหิ้นผนเสียดายความคืดผดผู้คือคขึ้ดีเถี่ยนองผดว่าคึดดีเถใดมานั่งสมาธินี่บอกขึ้นอนขึอยู่วัดได้คึดเมื่อในสิภาคไม่ออกแม่ตนปฏิบัติธรรมผดว่าตัว หาโอกาสจัดงานอย่างดีเพื่อมาเมื่อนี่สิเอาคักคคือ,อย่นีละเพื่อนเมื่อหอดบ้านได้ดอกจากสองมือสามมือตีสองเพื่นกับลูกคันมานั่งคือแถวอ่องต่อหอดมือสองมานนี่ตีสองเข่าางไปหอดมือสามมานันนี่สีอืดอืดกว่าเก่าเองมานั่งอยู่ได้ดอกจากเศร้าหน้าที่ย่างสูง จังหน่อยกับมือขั้วเสียมอนสมควรแก่เวลาแล้วมันว่าตัวอันมาอยู่นี่มันมีหมูมันเก่งนนามูได้พอจะสั่นมันอยางเมือกนี่หลวงพ่อฮัานแจ้งหลวงพ่อฮอบาดหลวบุงยังบุงยังไว้ยเว่ยกระปวดเอว้นับเจ็ดมือหนึ่งก็สิบ่พ่อได้ฝึกขัดเจ้าของนี่สุขฆ่าต้นบ่อปานฝานหัวบ่มเพิ่นบ่มให้บ่คือเจ้าบ่มเองเพิ่นมา มันนานสุกอยู่ต้นนั่นอยู่ซื่อๆอยากให้มันดีเอาเองอยู่วัดผลมันบดีคือนมงไม่เนี่ยมันนานสุกแล้วมาฝานหัวบ่มมาฮู้วิเจยก็หัวเป็นทับบนก็ได้ว่าม่นน้ำหมากฟ้องแต่กันแดงใจวายเพิ่งเล้วบล่ชผ่าแข้งขาวกับน้ำหมากเือันดีจะไหนบัดเท้าห้าบ่มมันแหลวมันก็สุก เพิ่นบ่มห้บ่ปานเจ้าบ่มเองพันป่าอยากจะให้มันดีเองเนี่ยมันไม่ดีคิดอยากดีมันก็ไม่ดีต้องมาฝึกเรียกว่าอบรมบ่มนิสัยไผสิมาอบรมเจ้าของได้พอเจ้าของอบรมเจ้าของแฮาจังเอิญกันมาเป็นหมู่เป็นหมู่มาอบรมซอยกันนี่เป็นทีเรียงกันพระพุทธเจ้าเพ่นพ่องแถ้ได้มาเป็นหมู่เนี่ย ดูก่อนพิกษจ์ทั้งหลายนายโคบานผู้ฉลาด<ส>เมื่อจะต้อนโคข้ามฝั่งแม่น้ําน้ําเต็มเปียมฝั่งในฤดูสละทะสมัยแม่น้ําคงคาฝั่งทิศบรุรพานูน่นนายโคบานผู้ฉลาดตรวจด,ดูท่าลงพร้อมทั้งท่าขึ้นอย่างปลอดภัยแล้วจึงต้อนฝุงโคลงไป ส่วนนายโคบานผู้ไม่ฉลาดตัวดูแต่ท่าลงไม่ดูท่าขึ้นต้อนฝุงโคลงไปหัวหน้าโคลงไปก่อนต่อมาโคหนุ่มโคสาวโคใช้งานโคแก่โคเท่าก็ไหว้าตามไปถึงฝั่งโน้นไม่มีท่าขึ้นไหว้วนไปเวียนมาถูกกระแสแห่งแม่น้ำคงคาพัดตีจมลงไปตายในแม่น้ำถึงความพินาศ ฉันใดสมณะพราหมณ์ผู้เป็นเจ้าหมู่เจ้าขันนะไม่รู้จักอุบายที่ชอบในการฝึกฝนอบรมซึ่งกันและกันบางแห่งปฏิบัติธรา,าม,มีแต่ผีบาคคือกันกันกบไรง่วงความหนามบ่บเบิงทาขืนไหลต่ทานลงตอดลงหลดมีแต่เป็นบ่าห้องไห้กามีสาระผัดย่างขันเป็นบ่ามัสนะสีเอากันบาดในห้าไลยเอาก็รอปาดนี้ ดีที่นี่เขาไหลลงทาหาบนขึ้นดีๆมันวาภิกษุผู้เป็นปาโมผู้เป็นประธานสดับศึกษาสันตานังสืบต่อทารนังทรงไว้ซึ่งหลักธรรมอันพระศาสดาสั่งสอนเปรียบเสมือนนายโคบาลที่ตรวจดูท่าขึ้นท่าลงแล้วก็นำสู่การอบรมซึ่งกันและกัน หัวหน้าโคลงไปก่อนต่อมาก็ลูกฝุงโคหนุ่มโคสาวโคตัวแก่แก่โคตัวเท่าเทาโคใช้งานไหว้าตามไปตลอดทั้งโคน,น้อยเกิดมาใหม่ๆก็ว่า้คลอเคลียไปกับโคตัวใหญ่ๆไปสู่ท่าอันปลอดไฟภัยฝั่งโน้นก็พากันขึ้นฝั่งโดยปลอดภัย โคเหล่านั้นมันได้อาศัยซึ่งกันและกันในกระแสะน้ําคือแต่าเนี่ยโคเท่าก็เแม่ย่าปูเท่าทั้งหลายเนี่ยนั่น,น,นพอไงเมันเจ๊ติบแปดติบแม่ไงเจ๊ติบแปดสิบซักไม่กันเท่าหลังกองมนันโคเท่ากันสม,มุนีโคหนุ่มโคสาวเนี่ยโคใช้งานโคน้อยน้อยนิยนน้อย,น,อย,น,อยน้อยจุนยนอย่อย,อยมิลินมิลิน ยางน้ำก้นไปรับบาตรรับอาหารหัวบุพพป่าหย่าคู่บาบังเบิดอาศัยไปน้ำกันตีละครั้งข้าเจ้ากับมานาั่งน้ำเจ้าเงานอน่อนกับเงาน้ำเจ้าเจ้าพาไปเอาเขาคอยกับไปเห็นอะไแห่งเป็นทหารโคตัวน้อย,อย,อยมันไหวไม่เก่งมันก็เอาค้างของมันเนี่ยเกยเอาข้างกายดากตัวยังไงไปเคยเห็นอยู่บอกมันขวบนังลอยเฟียกันไป ถ้าเฮ้านี่ก็เฟี้ยกันมาไหนละครั้งเม้งขี่ขานเด้กก็เฟี้ยมูไปมูพาไปนี่มันเป็นจส,สิ่งตัวมันได้อาศัยกันเพราะฉะนั้นนี่คือชีวิตนี้ควรจะให้มันเป็นอย่างไรหนึ่งอย่างน้อยให้ถือเอาแก่นสารในชีวิตนี้สองถ่าดีขึ้นกว่านั้นหัดปล่อยวางในสังขารให้ได้ สังขารคือความคิดปรุงแต่งบุเดียวอยากซิกบุเดียวอยากบวชอยู่ดีๆอยากเป็นมหานิกายเป็นธรรมยุษ์ดีๆแล้วเป็นมหานิกายสังขารปรุงอยากไปหยัดธรรมยุษย์ติไปงานมากจนบ่มีบวญหยาดแต่ผู้ลงคนมันปุง่ง <laughs> อยู่ดีๆเสียงกุกๆก,กักสังขารปรุงต่อไปผีมาแล้วบอกว่ากรรมฐานย่านปิบไปเห็นปีบเขาตังไว้คนหัวลุกเป็นปุ่มเพราะว่า สังขารมันปุ่งไม่รู้จักปล่อยวางนังเป็นี่มันคิดนั่นเอาความคิดนั่นมาดูมารู้จักมาวานเจาวาจิตตสั่งข่ารังปฏิสังเวทีอัตตปัสสิสามีติสิคตีเบาอยู่เมื่อวันนี้เพกสุนั้นทำในบทศึกษาว่าเราเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งจิตสังขารแล้วหายใจเข้าหายใจออก นั้นคือรู้แล้วจะปล่อยวางมันต่อมาประสัมพยังจิตสังขารังยังจิตสังขารที่มันปรุงแต่งนี้ให้มันลำงับลงเข้าหูมันดูดูเขามันเศร้าเลยเศร้าขึ้นจะลนี่ชีวิตควรจะให้มันเป็นอย่างนี้สูงสุดให้มันดับสังขารเข้านิโรธสมาบัติได้ก็สุดยอดในสมัยนี้ก็พอแล้วไม่มีอะไรที่จะเป็นห่วงอีกในวัฏสงสาร,ร